ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานานะครับ นักตกปลานะครับ คือมีน้าท่านหนึ่งนะครับ สอบถามมานะครับว่าการเกี่ยวกุ้งตกปลานิลเกี่ยวยังไงนะครับ ก็คือจะมาบอกวิธี อ่า เกี่ยวกุ้งตกปลานิลนะครับ สำหรับวิธีนะครับ คือน้าๆมือใหม่นะครับ แต่มือมือเก่าอาจจะรู้ดีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ความรู้ ให้น้าๆมือใหม่ได้ ดูกันนะครับว่าการเกี่ยวกุ้งตกปลานิลเขาตกกันยังไงนะครับ ก็บอกให้หมดครับ เหมือนว่าแหละครับ ใครตกปลาก็อยากได้ปลานะครับ ก็จะมาแชร์ประสบ การณ์ ให้ดูวิธีเกี่ยวกุ้งตกปลานิลนะครับ อันดับแรกก็คือ นี่ตะกร้อนะครับ เราใช้สองขอนะครับ ตาเบ็ดจะให้ดีก็คือ ศูนย์จุดห้า คือใหญ่สุดคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ขนาดเล็กคือ ศูนย์จุดสาม นะครับ มันจะเหมาะกับการไปตกปลานิล เพราะว่าปลานิลมัน จะค่อนข้างจะกินระแวงและเคี่ยวหน่อยนะครับ แล้วก็ปั้นลำใส่ตรงตะกร้อไว้นะครับ ปั้นลำ ปั้นลำไว้ เอาลำเป็นตัว ล่อนะครับ เพราะบางทีบางไม้ ปลานิลมันไม่กินเม็ดโฟมนะครับ มันเข้ามากินลำอยู่แต่มันไม่กินเม็ดโฟมก็มีนะครับ บางไม้ มันจะเป็นแบบนั้นครับ ลักษณะของปลานิล ถ้ากินเม็ดโฟมก็คือกินเม็ดโฟมครับ ถ้ากินกุ้งก็คือกินกินกินกุ้งอย่างเดียวเลย ไม่ ไม่กินเม็ดโฟมเลยครับ เราก็ปั้นลำ ปั้นลำ ไม่ใหญ่มากครับ ประมาณเท่าลูกมะนาวนี่ก็ได้ ครับ ปั้นประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้เราก็จะ ใช้เม็ดโฟม เม็ดโฟมคือ ให้ให้ตะให้ตะขอเบ็ด มันมันมันจมนะครับ เม็ดโฟมคือเม็ดโฟมเล็กครับ ตกปลานิล ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าปลานิลมันจะกินเม็ดโฟมจมนะครับ ใส่ทั้งสองขอเลยครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ เม็ดโฟมเล็กครับทำให้ตะขอมันจมน้ำ นะครับ อีกขอหนึ่งเราจะเกี่ยวไว้ครับ คือ ขอหนึ่งเราจะไม่เกี่ยวกุ้งนะครับเพราะว่า กันปลา เผื่อปลาใหญ่มากินพวกปลาสวายพวกอะไรปิดคิวมากินนะครับ ถ้าเราจะเกี่ยวกุ้งอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับเผื่อ ปลาสวายปลายี่สกมากินอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ตะขอเกี่ยวกุ้งเม็ดโฟมเราจะขึ้นข้างบนนิดนึงครับ เราจะใส่เม็ดโฟมไปด้วยเพราะว่าเผื่อ อ่าปลามันไม่ติดมันกินกุ้งไปแล้วมัน กุ้งมันหลุดไปหมดแล้วมันก็ยังเหลือเม็ดโฟมไว้อยู่เผื่อ เผื่อมีปลาอื่นมากินด้วยครับสำรองไว้นะครับคือ เราต้องใส่แบบนี้ครับ นี่ แล้วก็เกี่ยวกุ้งครับ วิธีเกี่ยวกุ้งคือผมเอากุ้ง กุ้งแห้งนะครับ ไม่เอ่อเพราะว่ากุ้งสดไม่ได้ไปหาเนี่ยกุ้งแห้งมาทดลองให้ดูเฉยๆ นี่กุ้งแห้ง ปกติก็เอากุ้งสดนั่นแหละกุ้งฝอยนะครับ เราก็เกี่ยวเข้าไปตรงนี้ นะครับ เกี่ยวไปตรงนี้ ประมาณ สามสี่ ตัว เกี่ยวจนเต็มขอครับ คือเราไม่มีกุ้งสดเนาะเราไม่ได้ไปหา แล้วกุ้งแห้งมาแทนกุ้งสดเป็นตัวอย่าง หลุด นี่เขาเกี่ยวแบบนี้ครับห้อย สามสี่ ตัว ประมาณนี้ แล้วก็ก่อนจะตีเราก็ห้อยแบบนี้ครับไม่ไม่ไม่ต้องเกี่ยวกับ ลำห้อยแบบนี้ก็ตีออกได้เลย นี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับวิธีการเกี่ยวกุ้งนะครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่สวยงามครับ ก็ตีได้เลยครับ มีตัวเป็นโดนแน่นอนครับไม่พลาดครับ ปลานิล โอเคครับก็ แชร์ประสบการณ์แค่นี้แล้วครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่นานามือใหม่เอาไปใช้ได้นะครับ ก็เป็นความรู้หรือ อ่า หาประสบการณ์ไปด้วยนะครับ ถ้านานามี สูตรเด็ดๆอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ